ກ່ອນຈະໄປເບິ່ງຄລິບເນາະ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ແລະກົດແຊ ແລະຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ແລະກົດກະດິ່ງເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຫວານແດ່ເດີ້. ໂອເຄ ເຮົາໄປເບິ່ງຄລິບກັນເລີຍ. ວູຮູ້!
Já viu rico namorar pobre?
อืมดอกไม้ในสวนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
การไปไหนนะ อ๋ออยู่สวนนี่
เฮ้ยหวานเรียกเหรอ หวานว่าผือบ้างไหม
การ กา ร
ว่าผือบ้าง
รู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันนี้วันอาทิตย์ไงที่รักท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็เขาก็อยู่กับสวน
อีกแล้วเหรอการแกลืมอีกแล้วเหรอ
อะไรเขาอยู่กับสวนของเขาเขากำลังว่ายน้ำ
เอ้อ โคตรเหิน แล้ววันนี้วันวาเลนไทน์ไง ไปเที่ยวกัน
วาเลนไทน์เลย เกวาเลนไทน์เลยจะไปเที่ยวไหน
อืมอยากไปทะเลอ่ะ
ทะเลเหรอ
อืม
ที่รักมาตามเข้ามาเขาจะพาที่รักไปทะเลเอง
ไหน
วิฮิ
นี่มันไม่ใช่ทะเล
ว เกมันก็เหมือนกันนั่นแหละเป็นน้ำเหมือนกัน
ไม่เหมือนแก เขาอยากไปเล่น
เก
ทราย <laughs> อยากไปเล่นทรายอยากไปแบบไปปั้นตุ๊กตาหิมะ
ที่รักวันวาเลนไทน์อะเอ๊ะเดี๋ยวมันต้องปะนั่นมันหีบนั่นมันคริสต์มาส
อ๋อเออนั่นแหละเขาอยากไปพาเขาไปเที่ยวหน่อยแกเนี่ยพาเขามาเที่ยวแต่สวนอะไรไม่รู้
วันอนุรักษ์ไง
ไม่ไปเที่ยวกัน
เกเขาไม่ว่างก็คือแบบว่า
อะไรอะธุระแกคืออะไรฮะ
ธุระก็คือนั่งดูสวนปลูกต้นไม้
ไม่ต้องมาคุยกับเขาเลย
เกวันวาเลนไทน์เป็นวันงี่เง่าแก แกอย่าเพิ่งไป
ไม่ต้องมาคุยกับเขาไปให้พ้น
เกมันก็แค่วันธรรมดาเอง
ไม่ต้องมาคุยกับเขาไม่ต้องเข้าบ้านด้วย
เฮ้ย แล้วเราควรทำยังไงวะเนี่ย เราต้องง้อหวานไงอ่ะ หรือว่าเราต้องไปซื้อของมาง้อนะเราไปถามหวานในหวานได้เลย อืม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  หวานถ้าแกแบบว่าไม่อยากไปทะเลที่รักอยากได้อะไรเป็นของขวัญไหมวันวาเลนไทน์อ่ะ
อืม
อุ้ย
คิดเอาเองสิ
คิดเอง
A few minutes later.
มันไม่มีเงินเลยเหรอบ้านผมเนี่ย ต้องถามหวานนี่หวานมีเงินไหม อืมอืมอืม อืม หวานมีเงินไหม
อะไรมาทำไม
มีเงินไหม
จะเอาไปทำอะไร
เอาไปเที่ยวไงเอาไปเที่ยวเอาไปเที่ยว
ไม่เชื่อเมื่อกี้บอกอยู่เลยว่าติดธุระ
โอ้ อืมจะขอตังค์ยังไงดีอ่ะ อืม ก็ขอไปงั้นแหละเออ ว่ามีเงินไหมเนี่ยตกลงเขาจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อน
ไม่รู้ไม่มี
อ๋อ ไปสวนเลย โอเค ถึงแม้เราจะไม่มีเงินก็เถอะแล้วติดตังค์ไว้ก่อน
เอาการไปไหน
ที่ไหน เงี้ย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 
เอา what the fuck
A few minutes later.
นี่สินะร้านดอกไม้ Flower Shop โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วย ดูไม่น่าใช่ร้านดอกไม้เลย ถ้าเราแบบขโมยอ่ะเราต้องโดนจับแน่ๆเลยอ่ะ ไม่แต่ก็เมืองนี้ก็ไม่มีคนสินะ เข้าไปซื้อดอกไม้แล้วก็กัน
โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ย เออหวัดดีครับคือ วันนี้มันวาเลนไทน์อยากซื้อดอกกุหลาบให้แฟนนะครับ
อืมเอากี่ดอกอ่ะ
เอาสัก50 ดอกได้ไหมอยากเซอร์ไพรส์แบบเป็นภูเขาแบบดอกกุหลาบอะไรเงี้ยครับ
50ดอกเลยเหรอเอาดอกสีอะไร
ใช่แล้ว เอาสีแดงครับมีไหมครับ
เอาเอาแบบใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่
เอาใบเลี้ยงคู่ครับ
เอาแบบก้านยาวหรือก้านสั้น
เอาก้านยาวครับ
เอาแบบมีใบหรือไม่มีใบ
ไม่มีใบนี่ใช่ต้นไม้เหรอครับ
มีเนี่ยต้นไม้ที่มีแต่ดอกอย่างนี้ไง
อ๋อเออเอามีใบแล้วกันไม่ต้นไม้ลอยได้
เอาใส่กระถางหรือไม่ใส่กระถาง
เอาไม่ใส่ครับเอาแบบธรรมชาติเลยครับ
เอาแบบไปปลูกที่บ้านหรือปลูกให้แล้ว
เอาไปปลูกที่บ้านครับ
เอาแบบ ทนต่อการขาดน้ำหรือว่าทนต่อการขาดน้ำไม่ได้
เอา ทนต่อการขาดน้ำแล้วกันครับเออจะได้ดูแลง่ายๆใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวผมหาให้นะ
ครับผม
โอเคคุณลูกค้าหมดครับ
ครับผม เอาแล้วมึงจะถามกูทำไมวะเนี่ยเอาสีอื่น
มันหมดครับ
สีขาวอ่ะ
อ่าสีขาว สีขาวหมดครับ
เอาสีดำอ่ะ
สีดำก็หมดครับ
คือหมดทุกสีหมดทุกอย่าง
ครับผม
แล้วมึงจะถามกูทำไมแล้วนั่นน่ะอย่างเนี้ยเอาสัก 50 ดอก
อันนั้นคือเขาจอง
อย่างนี้
ไว้แล้วครับมีคนจองไว้แล้วครับ
ใครจอง โอ้โห
ลูกค้าท่านอื่นคุณมาช้าไป
แล้วผมแบบตัดหน้าได้ไหมแบบจ่ายเงินให้มันก่อนอะไรเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้เขาจองไว้แล้ว
อ๋อ ได้ได้เราจะเห็นดีกันครับเราจะเห็นดีกัน
ครับผมครับผม
อืม อ้าวเอาได้เลยนะได้ได้ไม่รู้เลยว่าบ้านพี่อ่ะแบบว่าโหดอ่ะเออพี่หมันไส้จริงๆเลยฉันจะไประเบิดร้านแกให้พัง <laughs> แกอะร้านแกพังแน่ฉันจะไปเอาระเบิดที่บ้าน ว่าแต่หวานอยู่ไหมนะ เราต้องแอบเข้าบ้านให้หวานหรือว่าเราจะไปก่อเรื่องที่ไหนอีก เราจะต้องรีบวิ่งเข้าบ้านเฮ้ย นี่แน่ นี่ไงระเบิดโอ้โหยังอยู่ที่เดิมสินะ เฮ้ยโอเคเก็บไว้ก่อน โอเคเราต้องรีบไปก่อนที่หวานจะรู้ว่าเรากลับมาบ้านเดี๋ยวเซอร์ไพรส์จะแตก โอเคฉันมาหาแกแล้วฉันจะล้างแค้นแกเสียงอะไรน่ะ จะมาล้างแค้นแกเอง รถไว้ไกลๆจะได้หนีได้ง่ายๆใช่ไหม เออจอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ฮึบ โอเคเราจะเริ่มการติดตั้งระเบิดเลย เพื่อเป็นการล้างแค้นมัน เออมันอยู่ไหนอยู่บ้านอยู่ร้านไหมเนี่ย ไม่อยู่นะอยู่เนี่ยเฮ้ย มันพูดอะไรปะเนี่ย ให้มันทุบดอกไม้
เฮ้ยลูกค้าเมื่อไหร่เขาจะมาเอาพวกนี้เนี่ย
ลูกค้าไม่ได้มาเอาหรอกฉันจะระเบิดร้านที่พังเละไปเลย <laughs> โอเคติดตั้งระเบิดติดตั้งระเบิดจึ๊บ จึ๊บ โอเค จึ๊บนี่ตรงนี้เลย ก็ ตรงนี้ไม่ได้สิ ลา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  <chuckles> เสร็จฉันละแก ตรงนี้แล้วกัน กวางในร้านสักอันหนึ่ง จุดไปก่อนแล้วกัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ้ยสวัสดี
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยฉันจะโทรแจ้งตำรวจเฮ้ย
เขาหาที่แกไม่ขายดอกไม้ให้ฉันไงล่ะ รับไปซะ
เฮ้ย เดี๋ยวจะโทรแจ้งตำรวจ
เอ้ยแก อย่าตามมานะเฮ้ย
มานี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรีบขึ้นรถสิเอ้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนโอ้ย โอเครอดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ในที่สุด โอ้ร่างแค่ทำเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ย ดอกไม้ใครน่ะ แบบที่เราต้องการด้วยสิ สงสัยต้องขโมยแล้วล่ะ โชคดีจังเลยวันนี้ผมไม่ต้องเสียเงินได้ดอกไม้ฟรีซะด้วยดอกไม้บ้านใครก็ไม่รู้ขโมยก่อนแล้วกัน ได้กี่ดอกวะเนี่ย อาจจะไม่ครบ50แต่ก็ได้36ดอกเนี่ย
เอ้ยดอกเอ้ยมาดูดอกไม้หน่อยเออเออดอกไม้ฉันหายไปไหน เฮ้ยแก
เอ้ยคุณลุง
แกขโมยดอกไม้ฉัน
กูเฮ้ยขอโทษขอโทษกันด้วย นี่ก่อนนี่ก่อน เราเนี่ยมันเลวจริงๆเลย เฮ้ยกลับมาบ้านแล้วหวังว่าหวานคงจะอยู่บ้านนะ สงสัยนั่งทำงานอยู่บนห้อง เฮ้ยแต่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะแบบมาหาหวานเราต้องทำลายหลักฐานของเราก่อนปลูกยังไงไม่ให้หวานเห็นนะต้องปลูกหลังบ้านใช่ไหม อืม โอเคปลูกนี้แล้วกันนะ ถ้าหวานเดินลงมาหวานไม่ต้องเห็นใช่ไหม คือผมอยากให้หวานปิดตาแล้วหวานแบบมาเห็นไง หวานจะแบบจะได้ดีใจนะทุกคน นี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สวยปะล่ะดอกกุหลาบอ่ะ นี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยโอ้โหเติบโตนะจงเติบโตจงเติบโตโอเครดน้ำต้นไม้หน่อยรดน้ำต้นไม้หน่อย นี่ดอกกุหลาบผมโคตรสวยอ่ะอุ้ยได้เพิ่มมาอีกด้วยทุกคน ปลูกแบบเยอะๆเลยทุกคนหวานแบบจะได้ชอบไง นี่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  นี่แน่เป็นไงล่ะ โอเค ขึ้นไปหาหวานดีกว่า
2,000 years later.
เฮ้ยอเมริกายังไม่มานะ รอนานแล้วเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยหวานบ่นคิดถึงเลยสิ
ไปไหนไม่บอกไปหากิ๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็หลอกก็เงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหวานทำอะไรตรงนั้นน่ะนั่นไง อยู่ตรงระเบียง ทำไรอ่ะ หวานอย่าฆ่าตัวเฮ้ยหรือว่ามันจะฆ่าตัวตาย หวานห้ามฆ่าตัวตาย
ตกใจหมดเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เกอา เฮ้ย
โอ๊ยขอโทษโอ๊ย
โอ้ยเจ็บขา
เกลมาทำให้เขาตกใจอ่ะ
เกแล้วเกยืนทำบ้าตรงนั้นลงมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่คือเขาหาแกอยู่ไงว่าแบบมันมืดแล้วเนี่ยแกไม่กลับบ้านสักทีแล้วแกจับอะไรอยู่น่ะ
เออก็ที่ขุดเหมืองน่ะก็ซื้อมาเป็น
แกไปขุดเหมืองที่ไหน
ก็ ของขวัญวันวาเลนไทน์
เดี๋ยวนะแกซื้อที่ขุดเหมืองมาให้เขาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์
ใช่แล้ว
การ
นี่ไง มีดอกไม้ด้วยนะ
เขาจะย้ายไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว
เกอย่าเพิ่งไปอย่าเกห้ามหันมองนะห้ามหันมองห้ามหันมองทางนั้น
ทำไมแกเอากิ๊กมาบ้านเหรอ
ไม่ได้หวานหวานหวานขึ้นไปนอน
ไม่อยากนอนไม่ง่วงทำไม แกซุกใครไว้ฮะ ไหน
เออไม่โอเคดีดีไม่เห็นเฮ้ย
ซุกใครไว้ อะไรดีอะไร
ดีเลย เปล่าเปล่าเปล่าหวาน
แล้วทำไมไม่อยากให้เขาลงมาข้างล่าง
ก็ไม่มีอะไรนี่ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ขึ้นไปนอนกันดีกว่าเออ
ไม่
ทำไมวะ
ไม่ง่วง
อืมอืมอืมไปนอน
ทำไมต้องไปนอน
ไปเร็วอย่ามางอนหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์
เฮ้ย เรื่องมากจริง ไปไหนก็ไม่บอก
<laughs>
แล้วก็ไล่ไปนอนอีก
เออ ก็จะไปก็จะมาแบบเซอร์ไพรส์ไงจะบอกทำไม
เซอร์ไพรส์อะไรก็ไม่รู้ที่ขุดเหมืองมาให้เนี่ยนะ
เอ้ยบอกทำไมวะ ใช่แล้วหวาน
เฮ้ย เขาไม่เอาหรอกอันเนี้ย
อือหือ เจอกันตอนเช้านะหวานเดี๋ยวเขาแบบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะมาเซอร์ไพรส์ที่รักเอง
อืม
คอพี
โอ้
่
โอ้โกนดังมากเดี๋ยวนะ
ชี
การละเมอเหรอ
กอฮี
ทำไมมันอยู่ตรงนี้
ยูฮี
เอ้ยเอ้ยละเมอด้วย
กอฮี
เออไม่ประเด็นไม่ใช่เรื่องนั้น
กี
การแอบใครไว้ข้างล่างหรือเปล่า ทำไมไม่ให้เราไปดูหลังบ้านอ่ะการต้องแบบซุกกิ๊กไว้สักี100
กอฮ
คนแน่ๆเลย ทำไงอะทำไงดีเฮ้ย
กา
เอ้ยอะไรอะ
อืม
เฮ้ยโอ้ยดอกไม้เหรอเฮ้ยไปดูก่อนไปดูก่อน เฮ้ยหรือว่านี่เหรอเซอร์ไพรส์ที่การเอาให้อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
เฮ้ย โอ้แล้วไปทางไหนวะเนี่ยข้ามไปเลยกัน
อยากกินนมอ่ะ
โอ้โหเสียงโกนมาถึงตรงนี้เลยเหรอวะ
ดอกกุหลาบโตหรือยัง
ดอกกุหลาบตัวนี้เฮ้ย
ดอกกุหลาบ
โห เฮ้ยโหการเอามาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหรือว่าจะไปเซอร์ไพรส์ให้เราวะ เฮ้ยไปปลุกการดูดีกว่า เฮ้ย
ดอกกุหลาบอยู่ไหนกัน
การ การตื่นตื่น
เออใครเรียกเนี่ยโอ้ยทำไมมันนอนอยู่ตรงนี้วะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
การ โอ้โหละเมอยังไม่รู้ตัวอีกการการการ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมนอนอยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ เหนื่อย โอ้ยหลังบ้านก็ใกล้การการแกตื่นแล้ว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 
เฮ้ย แกเขามานอนอยู่ตรงผมได้ไงอะเขานอนอยู่ตรงนี้
แกละเมอไงเมื่อกี้แกเดินด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
แกแล้ว
แกมานี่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 
แกเป็นอะไรเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเร็วมาเร็วเร็วเดินชักช้าอยู่ได้
แกคึกอะไรแกดีใจอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย การนี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ
นี่อะไร
เออเอ้ยก็เขาเซอร์ไพรส์แกไง
เอ้ย จริงเหรอ
สุขสันต์วันวาเลนไทน์ย้อนหลังค่ะ
ขอบคุณนะเขารักแกนะเฮ้ยมาดูเร็วมาดูเร็ว
ไปดูกันดีกว่า
โอ้มันแกมันเยอะมากนะมันมีกี่ดอกอะ
50กว่าดอก
50เลยเหรอ
มากกว่า50อีกครับอืมก็แบบทั้งภูเขาอะคือก็เอามาทั้งภูเขา
โอ้โห โอ้นี่แกเอาให้เขาเหรอโอ้น่ารักจังเลย
แล้วนี่ก็อุตส่าห์ไปซื้อ อืมเอออุตส่าห์ไปซื้อมาเลยนะจริง
โอ้ โอ้เยอะมากเลยอะ อุ้ยแก
เห็นไหม
ขอบคุณนะ
ดีใจไหมโอ้กอดโอ้ดีใจไหม้
โอ คือแกไม่เคยทำงี้ให้เขาเลยไม่เคยทำแบบนี้ให้เขาเลย
ก็เขา แบบคิดจะทำไงเพราะเป็นแบบคนดีไงเข้าใจปะ
โอ้ ขอบคุณนะ
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมฮึอืมฮึ
แล้วจะเอาไปใส่
ฮัลโหลครับ
เนี่ย เฮ้ย
เดี๋ยวนะเสียงเสียง
ใครมา
เสียงคุ้นๆจังเลยวะ
แขกเหรอ
ครับ
อ๋อค่ะค่ะกำลังไปค่ะ ใครอ่ะการไหมด้วยไหม
เออเดี๋ยวเขารอตรงนี้แหละแกไปคุยก่อน
โอเค
ว่าแต่เสียงมันคุ้นจัง
ชื่อใครวะ
ฮัลโหลครับมีใครอยู่บ้านไหม
สวัสดีค่ะเอ้ยตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อมีอะไรคะ
คือ ร้านผมไอผมคือผมตามหาผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีส้มๆอยู่อะ
เสื้อสีส้มๆเออ
พอเจอไหม
อืมเดี๋ยวดูแอบไปดูหน่อยละ
เสื้อสีส้มๆเหรออ๋อหรือว่าหมายถึงการหรือเปล่าอ๋อแฟนหนูสินะ
ใช่ไป
อ๋อเขาอยู่ที่หลังบ้านน่ะเขากำลังดู
อ๋อเขาอยู่ไหนเหรอ
เดี๋ยวนะ
สวนดอกไม้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรกัน
เฮ้ย
ไอ้
แก
ไอ้ยอย่าตามกู
มานี่
เอาเฮ้ย
มา ไอ้
เอา
ออกออก
มานี่เดี๋ยวนี้นะ
เอา
นี่
เอา
แกคือเขาไปขโมยดอกไม้มาแกอ้า
เอาเอา เอาการขโมยดอกไม้เหรอมานี่เลยนะ
แกช่วยด้วยแกขโมยดอกไม้มาอย่า
มานี่เลย